ห่วย
แม่หยัง <laughs> ก็ยังจังเหลียวมาจังซี่
เดี๋ยวเบิ่งบ่ท่านลึงกันปานใดแนมเบิ่งอยู่ในจอมอนิเตอร์ว่ามันวิญญาณเนี่ย
<laughs> ลอยมาเลยตี
ลองหนได้
อาจารย์โต้งตลาดคุ้ยตีซื้อ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านยายตรงตลาดคุ้ยค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปจังไหนมาจังไหนจังไหนมาจังซี่
เขาต้มมา
เอาผู้ใดต้ม
นี่ดี เกมบอลนี่ดี
ปาดเท่าก็เขาจะไปเฮ็ดให้เขาต้มได้จังไหนเท่าก็เขาให้เด็กน้อยต้มมาได้จังไหน
เขาว่าแม่เขาจะพาไปเก็บเห็ดมันว่าจังสี่แม่คันว่าเลี้ยงเก็บเห็ดกับสอนห่วงใช้กับมันเนาะจะกระโดดขึ้นรถรถเร็ว บาดมาแล้วจะได้เลี้ยวเขามาบานใจเกินร้อยหัวใจกูเต้นตุบตับตุบตับตุบตับอยู่
แต่งหน้าวะติ
แต่งหน้า
อันนี้แต่งแล้วติ
แต่งแล้วได้อล่ะ
ป้าแต่งบักคักแง้งแว่นพร้อมแม่นบ่
แง่งต้นนบ่ได้แง่งได้จังได
แต่งหน้าตั้งแต่2 โมงเช้านี่ครับ
แต่งหน้าเพื่อ2 โมงเช้าแต่ก็ถามเจ้าแน่
ถามโลด
แว่นเจ้าซื้อมาแตลานใด
ยังเกาะ
กระจกเจ้าซื้อมาตั้งแต่ร้านใด
กระจก
เดี๋ยวนี้ความงามเจ้านี่บ่ปรึกษาผู้ใดเลยเดี๋ยวนี้
งามบ่
งามคัก
ดี
ดีวะนะ มันอกมันใจ
เอาก็มันใจเหรอเนาะบ่มันใจสิกล้ามาหอดปานนี้
เบาเหลียวเบิ่งในตั้งแต่เสียก็ลอยน้ำผ้าถุงนี่ก็ยังลอยน้ำอีก
จากเบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นวังเว้งเจ้าของอยู่จังได๋สินอนหลับบ่บ่มื้อนี้
แล้วมึงเนี่ยจะไม่ได้เสียเด็กหน่อยมาแต่ใส่มา
บ่ธรรมดาเด้อ
เป็นได
ตั้งแต่กระโปรงกับไส้หอดอันเพชรพุ่นเนาะ โอ้ยตาย
ผ้าถุงไล่ซอยดอกหมากจังหวัดมหาสารคามบุได้นี่
แมน
ปากหอดเหลี่ยมย่างดี
มักเหลี่ยมเนาะบ่ปากมันสิเหลี่ยมติ
เสือกับผ้าถุงเนี่ยมันบ่ค่อยเป็นอหย่างดอกบ่ค่อยมีปัญหาดอกแต่ผมมีปัญหาหม่องนี่แหม่
เป็นหยัง
หมอยเจ้าจังไหนมาเกิดอยู่แขน
ไปดำโอ้ยไปมันอันนี้ไปโลอันดำหน้าหัวกันแล้ว
มันเกี่ยวหยังกับดำนะ
มันก็ไปน้ำกันเด็กขนกับอันนี้น่ะมันก็ไปน้ำกันตัวนอหาเว้า
อันนี้หมายถึงว่าสิมาเป็นตลกติคือสิมาเป็นแนวใดสิมาเป็นนางเอกพระเอกตี
รายงานตัวเป็นทางการค่ะยายตรงตลาดคุ้ยสิมาอยู่ใจเกินร้อย มาสั่งมาสรรน้ำทีมงานหมอลำใจเกินร้อย
อันเจ้าเคียกับหัวหน้าเก่าเจ้าไป
ฮะ
เจ้าเคียกับหัวหน้าเก่าเจ้าไป
เราไหลฉันเรียบร้อยแล้ว เราไหลเป็นทางการ
โอ้วันนี้มารายงานตัวกับพี่กับน้องพี่น้องแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะมารายงาน
ยายโต่งตลาดคุ้ย
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามคือกันแต่ก่อนอยู่สังกัดเดือนเพ็ญอำนวยพรนะครับแต่ว่าก็คือ วงเดือนเพ็ญอำนวยพรกับหมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นอันหนึงอันเดียวกันอยู่แล้วแม้กระทั่งนักดนตรีนี่ก็ต้องเป็นอันเดียวกัน
เดี๋ยวแต่พอท่านได้ตูดห่านมาใส่กันเดี๋ยวนี้
<laughs> นะครับเป็นพี่เป็นน้องกันยายโตงมาซอยนะครับมาซอยกับพี่น้องก็ให้เป็นกำลังใจกันแล้วกันเนาะสำหรับ
ไม่ยัง
บ่ข่อย เจ้ามามื้อนี้ข่อยบ่อึดแต่มองสงสัยเจ้าอีหลี
เดี๋ยว มันสิลึงดอกมันบ่ทันได้ลึงซื่อๆ
โอ้เดี๋ยวนี้ว่าท่านได้ลึงกัน
เดี๋ยวมันจะคอยลึงไปละแม่ละเนาะ
สิมาเป็นโตตลกหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามฝากเคลียร์ฝากกับยายโต้งตลาดควายปีนี้สังกัดหมอลำใจเกินร้อยเป็นทางการค่ะ จากย่ำใดสิได้เด่นเนาะ
นี่เด้เฮาก็เล่นอยู่นี่เด้ สิฝากพี่น้องซื่อๆบ่ได้ต้องฝากให้พี่น้องหัว
หัวเด้อพี่น้องหัวเด้อ
มองได้บ่เป็นแต่หัวกับหัวให้แน่
มองได้ว่าเป็นแต่หัวกับหัวมันโลด
อันนี้มาเป็นตลกยังเป็นทางการ
ค่ะเป็นตลกเป็นทางการโต้งตลาดควายค่ะ
ตรงตลาดคุ้ย ป๊าดตั้งแต่ซื้อแม่ มาดูเดือดคักแท้ซื้อเจ้าไปจังใดมาจังใดจังใดฉายาว่าตลาดคุ้ย
ฉายาตลาดควายวัตีอดีตสิว่าเป็นทางการสนามควายน้องกรุงกับตายเนี่ยเห็นว่าฝากขั้วเดือนเพ็ญมาเนี่ย
ครับ
อันนั้นคือสนามหน้าผู้หน้าเราเป็นเจ้าของสนาม
โอ้น่าเป็นเจ้าของสนามตลาดคุ้ย
แมน
ตลาดเอานายห้อยคุ้ยเพิ่นไปขายแลกเปลี่ยนคุ้ยกันนี่ติ
แมนนั่นล่ะกันพุทธตะกี้น่ะก็เลยไปเห็นงานอยู่หันเพราะมันไปเป็นกะหรี่อยู่หันเด้
ครับ
คนนี่คันว่าตลาดคุ้ยสิว่า
ข่อยว่าท่านได้ว่าเจ้า
มันว่าเบิดละคันขึ้นว่าไปยุดตลาดคุ้ยนี่มันว่าแนวใดดอกมันต้อง
เดี๋ยว ขันมันมีแนวนั้นเขาเฮ็ดงานแบบใดเอาอันขออนุญาตถามอันนี้เจ้าเว้ามาเด้คันเจ้าบ่เว้าฮอดมองนี้ข่อยก็บ่ได้ถามเด้ ข่อยก็ได้ยินคือกันว่ามีของย่ำลงตลาดกล้วยนี่ คือจังได้ไปมีอยู่หม่องจังซั่น
หม่องจังสันวัตีเขาก็สิคิดว่าเขาสิหากินง่ายสักตัวก็ได้เขียนคิวท่าปากไปนั่ง
น้ำในห้อยอ่ะ
ไปนั่งขาขึ้นห่างไปนั่ง
โอ
บีบนั่ง้ ขั้นบีบ
ในห้อยบ่ได้อยู่น้ำลูกน้ำเมียมาหาขายงัวขายกล้วย
แมน
มาเห็นผู้สาวก็เลยได้ง่าย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นบ่มีดอกอันนี้เว่าไม่คือไม่ตะกี้มันกับแมนอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่มี
โอ้มันเป็นนิทาน
มันเป็นนิทานมา
โอ้ยผมก็ว่าเป็นเรื่องอีหลี
เดี๋ยวนี้มันมีเขาก็ซื้องัวขายงัวกันธรรมดางัวควาย
<laughs> มันเป็นเจ้าเดี๋ยวเป็นเจ้าแม่ตลาดกล้วย
นี่เรานี่เราแม่เราก็ได้คิดว่า
แม่เล่า
<laughs> ป้ายายโต้งบ้านอยู่ไสก่อครับ
บ้านอยู่บ้านดินฟ้าค่ะตำบลหนองไผ่อำเภอนาดูนค่ะอยู่นาดูน
หน้าดูนเมืองเก่า
เมืองเก่า
สมพ่อหน้าเจ้านี่เก่าเก่าเนาะ
เขาไปขุดมาในยินข่าวว่ากูผ้าแตกบ่ปีนั่นไปนอนเป่าอยู่หันเลยเด้
<laughs>
คนละสี
มือกับหน้าเจ้ามันบ่คือกันคักแท้
แม่จะลืมโกนหนวดบ่
อันนี้บิดไปบิดมานี่อยากอายติ
บ่ได้อยากอาย
ว่ามันอยากอาย
บิดซื้อ
ว่าสิถาม <laughs> มีการว่าบิดซื่อๆเอาใส่ล่ะ
เอาเนี่ย
เอาใส่ล่ะ
ไปทางไหนเรา
เอาบ่แม่นเครียดเหรอติ
เพื่อน
เอาเวิง เจ้าเป็นอย่างบ่มายินดียินลายน้ำแน่ตลกเพิ่นมาอยู่ใหม่มาสร้างสรรค์ผลงานผู้สิมาอยู่น้ำกันกับเจ้าน่ะสิได้มาเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้าเจ้าเป็นอย่างบ่สะอ่อนแน่เป็น
มันก็จะใช่ค่ะแค่
เอา
เห็นตลกไม่มาเห็นไม่มักหนาลืมสู่เข้าหลัง ด่าเอ้ยจะมันเป็นตั้งขาดตั้งแน่ตั้ง
เอาจะว่าข่อยตี
พ่อมาให้ข่อยนี่แม่
โอ้ตี
มาก่อนรับแขกกันนี่
เออ
ตัวให้ตัวขาดสวัสดีจ้าไทยแขก
เป็นจังไดเย่อยู่ดีสำบายบ่
อยู่ดีสำบายอยู่ห่างปวดแข้งปวดขา
คือได้ยินว่าเป็นเก้าเป็นสิบอีกแล้ว
มันเป็นน้ำร้อนไม่สมเลยละ ตาคือว่าจังไหนก่อน
อีหลามา
อีหลาซื้อว่าอีหลาตรง
จังกล้วยงาม
อีตรงตลาดควาย
ตลาดกล้วยโอ้กล้วยงาม ตาแต้มแก้มจำข้ออ่องทุ่งนองขาว โอ้เล่าตัวคือปลาบู กันคือปลาเข็ง อีหล่าเอ้ยมาอยู่น้ำกันก็ดีละละเพราะต้องเดินท้วนคือเข็มนาฬิกาเพราะต้องเดิน
เดินหน้าต่อไป
เดินหน้าคือปฏิทินเอาเอาศาสนา ทั้งที่หลังว่านาคานานี่มันสวบกับสวบแกบตัวเขาถือว่าเป็นทางการนี่นี่อุตรง
ไม่หยัง
ที่หล่าเจ้ากับผู้งาม
งาม
งามเพราะว่าเจ้าท่าลิปสติกสีแดง แดงกับบดแดงตั้งแต่ปากข้างด่ากระทวนดำเนาะ คือจังแห่งข้อข้ามดันลา ดำตั้งแต่ทางสาวแม่ห้างแม่ไม้ดำได้ทั้งหอดหู้ หู้เอ้หู้ขั้นบ่ไก่หู้ขี่สุดขนขั้วเข้าไปอยู่เจ็บไปแขนอูน้อยนอนเลี้ยงไก่ตีสันดอกโตงมาอยู่น้ำกันกุฏิผ้ามึงเลี้ยงไก่ตี
เลี้ยงไก่ตี
ห่วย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  เมาดีๆแล้วจะไปเลี้ยงอยู่ใส่ผมบ่มาไก่ตีเนี่ยมันเลี้ยงได้เฮี้ยนผมบ่ได้ดิ
เอาคำพังเพย เอ้คนคำบ่จากคำพังเพยเนาะคือจังว่า เฮาพากันมาสร้างสีสันน้ำกัน จะถือโทษโกรธแค้นกัน
เป็นจังไดแย่ข่อยถามเจ้าเนี่ยเจ้ามาอยู่นี่หัวหน้าเพิ่นดีบ่
ดีดีดีคักเลยเห็นว่ามือนี่ ปีนี้ดีคัก
ดีหลีติ
โควิดก็บ่ได้ไปไสมาไส
ข่อยเสียเจ้าเด้อ
ตะกี้อยู่ไสเกาะ
อยู่เดียนเพ่น
อยู่เดือนเพ่น เดือนเพ่น เดือนเพ่นเดือนเพ่น ชื่อไว้สันดอก เดือนเพ่นกับหมู่เดียวกันนี่ละ
เอาเจ้าเป็นหมู่จังไดเจ้าเกิดก่อนเพิ่นน่ะ
เอาตะกี้กับอายุซ้ำกันกับเดือนเพ่นน่ะได้ล่ะ ผ่านจากกันมาปีมันก็เป็นตัวหนึ่งตั้งหากได้ล่ะ
เอามันมีอยู่ติดตะกี้อายุซ้ำกันเดียวนี่ก็เลยเกิดก่อนเขาอ่ะ
เอาไก่หือจักย้อนร้อยถอยหลังไปแน่แหมแต่บ้านจะเอาแต่รุ่นเดียวกันจะมายุ่น้ำกันดีละโต้งเอ้ย มาอยู่น้ำกันนี่เอื้อยดีใจหลายเพราะว่ามีผู้เฒ่ามาอยู่เป็นหมู่แล้ว
อันนี้เว้าในใจบ่นี่ บ่มันปากเกียงเว้าเป็นในใจเหม็นจังบักว่า เน่าบ่แม่นเด้
ปลาให้มันถือกโลดปากเกี้ยงฮีเมนเบาม่วนก็ว่าไปโลด ที่นี่บ่เครียดดอกดีใจหลายที่มาอยู่น้ำกันมาสร้างสรรค์น้ำกันเนี่ยล่ะจะไปใส่มาใส่เด้อคันบ่มีเงินค่ารถก็เบิกน้ำหัวหน้าไป
เบิ้งข่อยในเด้อเอ้ยเบิ้งข่อยในเด้อ
ผู้ใดเอ่ย
จับ
อ้าวเว้านัวหัวมวน
ฮักกันแพงกันเด้อวึงเด้อ
มาอยู่น้ำกัน
อันนี้มาอยู่น้ำกันมีหยังคุยกันเฮ็ดให้ผลงานออกมาให้มันดีๆให้คนฮักคนมัก อย่าสร้างกันให้ถือกันเบ้าอันใดไกลไปน้ำกันให้ลงร้อยลงเรือลำเดียวกันแล้วอย่าผิดกัน
หากัน เออแพ้ นั่น
ต่อหน้ารับหลังก็คือกัน
นั่นได้ยินบ่
ได้ยินบ่หูบัดนี้
หัวหน้าเฮาเพิ่นเป็นผู้ชายเพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮาว่าให้ฮักกันแพงกันมึงจะสร้างกูให้แต่กูสร้างมึง หัวหน้านี่เป็นผู้ชายมีไอติมหลอดเดียวกับเปลี่ยนกันดูดเปลี่ยนกันเลี้ยเปลี่ยนกันอมอย่าแย่งกันตกถือขีดดินทรายมันสิบ่ได้แดกจักอี
เนี่ย
ย่ามกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวให้มึงกินน้ำกูกินต้น
โอ้ยจะเป็นหาตะทางเอาเปรียบคนน้อยเจ้านี่เนาะ
เอากันนิสัยของหัวหน้าเพิ่นบอกสอนมาจังสั่นเนาะ
ครับพี่น้องครับโต้งตลาดกล้วยนะครับปีนี้สิมาสั่งสีสันกับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็สิมาโชว์ความสามารถมือแรกเลยก็คือไลฟ์สดในวันที่15ที่16ที่จะถึงนี้นะครับพี่น้องคุณผู้ชมครับลิงก์ด้านล่างนะครับที่ปักหมุดไว้นะครับพี่น้องอยากซื้ออยากสนับสนุนนะครับอยากซื้ออยากสนับสนุนอยากซื้อบัตรนะครับอยากให้เขามาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวจอมือมาเดี๋ยวแอดมินเสียงานบ่ทันนะ